โอ้อุ้ยชอบความเดินมา
계속 운전만 해.
สองสามสวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าดูนะจ้า วันนี้ยังไงว่าก็คือว่ายังไงคือว่ายังไงเล่าเล่าว่ายังไงยังไงเล่าไม่เล่าไหมหรือจะเล่าไม่เล่าขอบคุณจ้าบ๊ายบายจ้า โอเคอ่ะก็คือไม่เล่นไม่ทำเอิร์ธนะไม่ทำเอิร์ธจริงจังตั้งใจฟังว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรเพราะว่ามันเป็นวันที่สำคัญมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พิเศษสุดๆสำหรับฉันเลยแล้วก็สำหรับโซวอนหลายๆคนด้วยเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำ reaction เพลงใหม่เรียกว่าเป็นเอ่อการเดบิวต์แบบเต็มรูปแบบจัดเต็มจัดใหญ่ของ Dancing Queen แห่งเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติ นั่นก็คือการ comeback ของ HYO จ้า เป็นไงบ้างจ้ารู้สึกยังไงบ้าง อ๋อโอเคเขาดีใจนะ เขาดีใจเขาดีใจที่ได้ปล่อยอัลบั้มนะ แล้วคุยกับลุงหมานเยอะไหมกว่าลุงหมานจะให้ comeback อ๋อโอเคอ๋อจ้าโอเคก็ให้บอกว่าถึงถ้าถึงขั้นไปเต้นกับ ลุงหมานแล้วก็คุยเรื่อง comeback คือเรื่อง แค่นี้คุยได้เพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นการปล่อยอัลบั้มครั้งแรกของ HYO หรือว่า HYO จาก Girls' Generation ที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้มันเป็นแค่ digital single เนาะแต่ครั้งนี้มันคือมินิอัลบั้มชุดแรกของ HYO ในการเดบิวต์เป็นโซโล่เดี่ยวในรอบ ห้า ปี แล้วก็การเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปในรอบ สิบห้า ปี ปรบมือ ปรบมือก่อน มันน่ายินดีมากเพราะว่าเราก็รู้ว่า เอส เอ็ม มันน่าน่าเลือดน่าเงินขนาดไหนการลงทุนอะไรสักอย่างมันจะต้องคิดเยอะมากแต่เราว่าถ้าถึงขั้นแบบ HYO ไปเต้นกับ คุณลีซูมานได้ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะซึ่งมินิอัลบั้มชุดแรกของ HYO เนี่ยก็เป็นมินิอัลบั้มที่มีชื่อว่า Deep ก็คือเหมือนชื่อเพลงเลยเนาะแล้วก็มีการปล่อยภาพคอนเซปต์ออกมามีความเป็นแมงมุมขยุ้มหลังคา มีแปดขาตาลูกวาวแมงมุมขยุ้มหัวใจมีขาเท่าไหร่ลองถามใจเอาแมงมุมที่มีสิบขามือเธอไงล่ะ ชอบเธอไปเกาะมือซ่า เราจะพูดถึงก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะซึ่ง HYO เนี่ยก็ได้ได้เดบิวต์ในฐานะโซโล่ครั้งแรกเนี่ยกับเพลง Mystery ของ เอส เอ็ม Station เนาะก็เป็นอีกเพลงที่มีคอนเซปต์มีความเป็นมวย Mystery Mystery ละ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 อะไรแบบนี้เออใช่ซึ่งเราเราเราฟังครั้งแรกก็อาจจะแบบฮะ เอ้ย มันรวยกว่านี้ได้ไหมอะไรแบบนี้ แล้วก็คราวนี้ก็เริ่มด้วย digital single ของตัวเอง ชื่อเพลงว่า Sober ที่ไม่ได้เกี่ยวกับ Station เนาะก็เป็นเพลงอีกเพลงนึงที่เราชอบมาก แล้วก็เป็นเพลงอีกเพลงนึงที่อินเตอร์ชอบมากเหมือนกัน เพราะว่ายอดวิวยอดอะไรคือเยอะมาก อืมใช่ และ HYO ก็มา peak แบบ peak จริงๆก็คือช่วงตอน Dessert ก็คือเพลงที่แบบว่าเลื่อน TikTok ก็คือนันนอ นันนอนันนอนัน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 นออย่างนี้เออใช่ก็ถือว่าแบบดีใจที่เมย์เรามีแบบคนรู้จักเพิ่มขึ้นบางคนใครเนี่ยใครอยู่คนนี้ เอส เอ็ม คือใครทำไมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแบบนี้เออใช่ก็อย่างน้อยก็ได้เห็นแล้วว่า HYO แบบนางมาสายนี้แล้วจริงๆเออใช่ซึ่งมีอัลบั้มที่หนึ่งของ HYO ที่ชื่อว่า Deep เนี่ยก็ประกอบไปด้วยเจ็ดเพลงนะก็จะมีเพลงใหม่สองเพลงแล้วก็เพลงเก่าอีกห้าเพลงนะจ๊ะก็ตามสไตล์ เอส เอ็ม ก็ขอบคุณจ้า แล้วก็เป็นงานกลับมาทำคอนเซปต์แนว อี ดี เอ็ม ที่แบบเป็นแนวถนัดแล้วก็แนว mass ของ HYO แล้วรู้สึกว่า อี ดี เอ็ม เหมาะกับ HYO มาก ก็เลยคิดว่ามาทำคอนเซปต์นี้คือดีที่สุดแล้วจริงๆ ใช่ แล้วก็ตามที่หลายๆคนรู้ก็คือเราเป็นเมนพี่แทยอนกับ HYO ใน Girls' Generation และที่น่ายินดีก็คือวันนี้ที่เราทำ reaction เนี่ย เมื่อช่วงเช้าของวัน เอส เอ็ม ประกาศว่า Girls' Gen จะ comeback แล้วทั้งวงเลย ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยนะ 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 ก็คือนั่งมองตลอดเวลา โอเค เดี๋ยวเราไปทำ reaction เพลงใหม่ของ HYO ที่มีชื่อเพลงว่า Deep กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเราแอบมีความฟัง teaser มานิดหน่อย แต่ไม่ได้ดู เอ็ม วี นะ ไม่ได้ดู teaser นะ ดูฟังเสียงเสียงมีความดิบดิบดิบ ฉันไม่กินดิบ แต่ฉันชอบดิบอะไรแบบนี้ เออเดี๋ยวเราไปฟังว่าจะเป็นอย่างไร ไปกันเลยจ้า let's go อืมฉันชอบชุดมาก
뭔가 다른 걸 느껴도 마주쳐 like two sharks. 말 안 해도 분명 변화 후 나같이 one bite. 뭐 원한 건 성 극기 끝을 보긴 재미없지.
บีดีมาก
Shark 수면 위로 드러나고 마주친 너의 눈빛 날카로운 이를 감춘 긴장감을 위주 예측해 눈을 맞춘
ขนลุก สวยมาก
탐색점을 위주 어디 한번 견뎌봐. 쉽지 않을 테니 두고 봐. 파도처 럼 덮칠 테니 휩쓸려 내게 좀 더 깊이
โคตร อีดีเอ็ม โอ้อู้ชอบความเดินมา
좀 더 깊이
เอาวิบวิบกดแล้วกด
내게 좀 더 깊이 내게 휩 쓸
ไม่เต้นไหวหรอ
파랗게 내 손채 서로 주시하는 새 이대로 가자. 긴장은
โอ้ผมยาวมาก
끝 일그러진 네 얼굴 이대로 가자.
มีความใช้เป็นเสียงสังเคราะห์เยอะเนาะ
감춰
โอ้ สวยมาก รู้ยังใครควีนอืม
버릴 게 뻔 해. Give your sense to peace punch back 새롭게 날 자극하는 Bound 또 끝까지 날 몰아가 상상 이상
บิดได้เลยเหรอโอ้
긴장감을 빚어
มือ คือ โอ้
탐색점
อุ้ยฮันนี่เจ
끝까지 차올라 가쁜 내 숨을 조여놔 흔적 없이
คุย เอ็ม วี ดีมากนะ
휩쓸려 내게 좀 더 깊이 내게 좀 더 깊이 내게 휩쓸리지 내게 좀 더 깊이
เออ
내게 휩쓸리지 사이 모든 게 적당한 그 관계
ความแฟชั่นเนาะ
I don't need more desire 흔들어 지독하게 길들여 숨 막히게
ไปปงข้าง อ๋อ dance break มา อืมเท่มาก มีความเป็นคาเมนไรเดอร์ เออ เออมันต้องแบบนี้ตายไหนพับ ไม่มีจังหวะหายใจ เออยังไง อืม ดิบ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 
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู
ในฐานะเมนไฮโยนะ ฉันรู้สึกว่าเพลงนี้ เอส เอ็ม มันตั้งทำตั้งใจทำให้แล้วจริงๆคือจับทางได้แล้วจริงๆแล้วโคตรเป็นไฮโยมากๆเป็นเพลงที่ไฮโยคนได้รับมาตั้งแต่ช่วงเดบิวต์แรกๆด้วยซ้ำไปตั้งแต่ช่วงเดบิวต์เป็นโซโล่แรกๆด้วยซ้ำไปด้วยท่าเต้นการโชว์ skill เต้นที่มันโคตรมีความเป็นไฮโยมากในเรื่องของการ popping การ แบบเนี้ย คือมันโคตรไฮโยอะแก potential ไฮโยคือมันมันทำได้ถึงขนาดนี้แหละมันทำได้มากกว่านี้อีกแต่นี่คือเรารู้สึกว่าคือโคตรไฮโยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า เอส เอ็ม มันลงทุนให้กับไฮโยแล้วจริงๆเราดีใจมากเลยอะ เอ็ม วี คือมันลงทุนมากนะ ถึง part หลังๆมันจะวนฉากซ้ำใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ไฮโยคนได้รับมาตั้งนานแล้วด้วยจริงๆเรายังชอบความเดินมาแล้วก็ค่อยมาเต้นอะ Queen เพลงอาจจะมีความเป็น sound ที่แบบ หนักหน่วงประมาณนึงแต่เรารู้สึกถึงใจคือมันเป็นคอนเซปต์ที่เราอยากให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วย พอช่วงก่อนหน้านี้ที่ทำคอนเซปต์ second ไปแล้วก็แบบรู้สึกว่า เราอยากได้ อี ดี เอ็ม E อะไรแบบนี้แล้วพอ มาเป็น อี ดี เอ็ม ก็จัดเต็มจัดใหญ่ให้เลยจริงๆ ขอบใจ เอส เอ็ม มาก เอ็ม วี ก็มีความ ซี จี ซี อะไรที่มันมันโคตรเป็นชัดเจนว่าเป็น spider เป็นแมงมุม และดีใจด้วยที่มีคุณฮันนี่เจมา ร่วมใน เอ็ม วี ด้วยมันทำให้คือมีสีสันความเผ็ดเข้าไปอีก แล้วก็costume คาเมนไรเดอร์ก็คือเอาไปเลย สิบสิบสิบให้ ชอบอ่ะ มันถึงใจมากนะ ถึงใจมากจริง เป็น HYO ที่นี่แหละ HYO อธิบาย HYO ได้เลยในเพลงนี้จริงๆ โทนเสียงต่ำ performance ที่ปังมาก แล้วก็ dance break สุดท้ายที่มันแบบ เลิศจริง ๆ ดีใจมากที่แบบว่าเมนเราแบบสามารถมาถึงถึงเราจะมาเมน HYO ได้แค่ช่วง สองพันสิบห้า แต่เรารู้สึกภูมิใจแทนคนที่เมน HYO มาตั้งแต่แรกเลยว่า เมนสามารถมาถึงได้จุดนี้จริง ๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีของแล้วก็ได้ปล่อยของแล้วจริง ๆ เราแค่ตอนนี้คือเหลือแค่ อยากให้หลาย ๆ คนได้เห็นความสามารถของ HYO ว่าจริง ๆ แล้วคือนางเก่ง มาก ๆ จริง ๆ แล้วก็ไม่ควรเป็นคนที่แบบโดน underrate เลย นั่นแหละก็ฝาก support HYO ด้วยแบบว่าใครที่เป็นโซวอนก็ support อยู่แล้วแหละ แต่เราเชื่อว่าอาจจะมีคนอื่น ๆ ที่แบบตาม reaction ดูอยู่ก็ ลองคอมเมนต์มาถึงความประทับใจหรือว่าโดน HYO แบบเห็น HYO ครั้งแรกจากอะไร แล้วก็คิดเห็นกับเพลงนี้บ้างได้เห็นความเป็น HYO เยอะมากน้อยแค่ไหน คือเราอยากรู้ในมุมของคนที่แบบนอกด้อมว่ามอง HYO เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไป stream ด้วยนะ เพราะว่า เป็นซิงเกิลแรกแบบในมินิอัลบั้มแรกของนางอะ stream ให้ เอส เอ็ม รู้ว่า อัลบั้มเต็มเลย อย่าลืมไป stream กันนะคะ แล้วก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า Dip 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 วิบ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  วิบปะ
휩쓸려 내게 좀 더 깊이 Deep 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 내게 좀 더 깊이.